อันดับหนุ่มหล่อ ฉบับอนิเมะ เรื่องมหาเวทผนึกมาร เรื่องมหาเวทผนึกมาร มีตัวละครหนุ่มปรากฏออกมามากมาย พวกเขาทุกคนดูเท่มาก ที่เสี่ยงชีวิตปกป้องใครบางคนเพื่อความเชื่อและเป้าหมายที่สำคัญของพวกเขาในจำนวนนั้น ขอประกาศอันดับตัวละครที่ได้รับคำกล่าวขานว่ารูปหล่อ ลองตรวจสอบดูสิว่าตัวละครที่คุณชื่นชอบอยู่ในอันดับด้วยหรือเปล่า อันดับที่ห้า ยูจิ อิตาโอดริ ยูจิ อิตาโอดริเป็นตัวละครเอกของเรื่อง เขาอายุ สิบห้า ปี อยู่ชั้นปีที่หนึ่งโรงเรียนมัธยมปลายสายอาชีพจูจุสึเขาถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไขมันของร่างกายเป็นหนึ่งหลัก ความสามารถในการต่อสู้ของยูจิโดดเด่นไม่เป็นรองใคร แต่สมรรถนะทางร่างกายยังห่างไกลจากมนุษย์ ไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่ง คุณลักษณะเด่นของยูจิคือเป็นคนดี แถมยังว่าหนนสอนง่าย คบหาสมาคมได้ง่าย คุ้นเคยกับคนง่าย และเป็นมิตรกับคนทั่วไป สมไอมัธยมต้น ดูเหมือนว่าเขาแอบได้รับความนิยม จากการดูความประพฤติและนิสัย ไม่ใช่ดูที่หน้าตา ยูจิที่ใจดียังเป็นตัวละครที่อยากจะคบหาเป็นเพื่อนด้วย อันดับที่สี่ ซุกุรุ เกโต ซุกุรุ เกโตเป็นคนที่มีความลึกลับมากมาย เขาถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่สี่ ผู้แต่งบอกว่าเป็นตัวละครที่เท่ที่สุดในบรรดาตัวละครชายที่ปรากฏตัวในศึกมหาเวทผนึกมาร ตามจริงแล้วว่ากันว่าเขาเป็นเจ้าของเดิมของยูนและกระบองสามท่อนอุปกรณ์ชั้นยอดที่มาคิเซนอินใช้อยู่ ให้ความสนใจกับเกโตที่ยังคงมีเรื่องที่เป็นกังวลอยู่ เช่น ความสัมพันธ์กับโกโจ เป็นต้น อันดับที่สาม โตเงะ อินุมากิ โตเงะ อินุมากิ อยู่ชั้นปีที่สองโรงเรียนมัธยมปลายสายอาชีพจูจุสึอายุ สิบเจ็ด ปี ถูกจัดอยู่ในอันดับที่สาม นักร่ายเมลิลิตที่สลักลาย ตางู และเขี้ยว ไว้ที่มุมปากทั้งสองข้าง เพราะเขาเป็นนักร่ายเมลิลิตจึงไม่ค่อยพูด การที่ซ่อนปากเอาไว้ เพราะอย่างน้อยก็จะได้ป้องกันผู้คนที่อยู่ใกล้ๆจากเวทมนต์ อินุมากิเป็นคนไม่ค่อยพูด ขี้กลัวมาก แต่อีกด้านหนึ่งเผยให้เห็นว่าเป็นคนขี้เล่น ร่าเริงที่เรียกว่าทำเกินเหตุ แม้ว่าความเข้าใจกันจะเป็นเรื่องยาก แต่ลองมองดูนิสัยที่ใจดี นึกถึงเพื่อนพ้องก็คงพอจะเข้าใจ พอพูดนอกจากเครื่องมือข้าวปั้น ความแตกต่างของอินุมากิก็ดูเท่ไปอีกอย่างนะ อันดับที่สอง เมงุมิ ฟุชิกุโระ เมงุมิ ฟุชิกุโระอยู่ชั้นปีที่หนึ่งโรงเรียนมัธยมปลายสายอาชีพจูจุสึอายุ สิบห้า ปี ถูกจัดอยู่ในอันดับที่สอง ท่าทีที่สงบจริงจัง เย็นชา ความขุ่นของเขานับเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆ ร่ายเวทมนต์ อยากช่วยคนดี อยากให้คนดีมีความสุข แต่ตอนสมัยมัธยมต้น ได้ยินว่าเกเรขนาดเอาไม่อยู่กันเลยทีเดียว นึกภาพไม่ออกกันเลยทีเดียวนะ ในช่วงเวลาแถมของการ์ตูน จะเห็นยูจิกับโนบาระไปคาราโอเกะ ไปช้อปปิ้งกัน ดูสบายสบายดีเนอะ แต่ถ้าจะคบหากันก็คงจะดีขึ้นอีกเนอะ แม้จะอยู่ในระดับสูง มีสายเลือดของครอบครัวเซนอิง ในโลกของเวทมนต์ แต่ก็พลาดไม่ได้ที่จะเฝ้าดูการเจริญเติบโตของเขาต่อไป อันดับที่หนึ่ง ซาโทรุ โกโจ ซาโทรุ โกโจ เปล่งประกายติดอันดับท็อป อายุ ยี่สิบแปด ปี จอมเวทระดับพิเศษ พอตอนไปเยี่ยมโรงเรียนหญิง ไม่เพียงแต่นักเรียน พวกครูอาจารย์ก็โกลหลกันมาดูหนุ่มรูปกันกันใหญ่ สไตล์ก็ดี รูปก็งาม เหล้าก็ไม่ดื่ม ดื่มเมลอนโซดาแกล้มกับไก่ทอดและมันฝรั่งทอดช่างเป็นอีกด้านหนึ่งที่น่าเอ็นดูเสียจริงๆ โกโจที่หัวก็ดี เข้มแข็ง ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ดูสมบูรณ์แบบไปหมด แต่สิ่งที่เขาขาดคือบุคลิก โคโคอิเรอิริที่คบหากันมานาน เรียกเขาว่าเศษสวะจะเป็นเศษสวะ แต่ก็เท่ คอยติดตามซาโทรุ โกโจอารวาส ต่อไปขอแนะตัวละครสองตัวที่น่าสนใจที่ไม่ได้ติดอันดับในครั้งนี้ ตัวละครที่น่าสนใจนอกเหนือจากนั้น เรียวเมนสุคุนะ ราชาแห่งเวทมนต์ เรียวเมนสุคุนะอาศัยอยู่ในร่างของยูจิ อิตาโอดริ และคนที่ปรากฏตัวในฉากก็คือยูจิ อยากเห็นใบหน้าจริงของเขาเสียจริงๆเลย ตัวละครที่น่าสนใจนอกเหนือจากนั้น โนบาระ คุงิสากิ โนบาระ คุงิสากิจัดได้ว่ารูปงามมีเสน่ห์ ทั้งบุคลิกภาพและคำพูด แม้เขาจะเป็นคนห้าวๆและปากไม่ดี แต่เขาไม่เคยทำร้ายคู่ต่อสู้ให้ได้รับบาดเจ็บ ใครๆก็พูดว่าการใช้ชีวิตของโนบาระช่างดูเท่จัง ในเรื่องมหาเวทผนึกมารมีตัวละครเท่ๆปรากฏออกมาหลายตัว ในการ์ตูนตัวละครหล่อๆก็ออกมาเรื่อยๆคอยติดตามภาคต่อของอนิเมะ